สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำแอนิเมชันเรื่องพันท้ายนรสิงห์นั่นเองนะครับ โอเค เราไปดูกันเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ ผมจะทำเป็นฉบับแมวนะครับ ครั้งหนึ่งในสมัยกรุงศรีอยุธยา มีพันท้ายนรสิงห์ที่ซื่อสัตย์มากๆนะครับ แล้วก็ชื่อนกนะครับ ผมจะตั้งให้เขาชื่อนกจะได้เรียกกันง่ายๆนะครับ นกเป็นพันท้ายนรสิงห์ที่ซื่อสัตย์อย่างมาก และนกก็ได้รับหน้าที่คุมเรือของพระเจ้าเสือ ระหว่างที่นกกำลังแล่นเรือผ่านลำน้ำที่คดเคี้ยวนั้น ด้านหน้าของนกก็คือต้นไม้ขนาดใหญ่ที่กั้นเรือไว้อยู่ นกพยายามบังคับไม่ให้ชน แต่ก็ทำไม่ได้ นกก็เลยไม่มีทางเลือกก็เลยให้พุ่งเข้าไปชนจนหน้าเรือหัก หัวเรือพระที่นั่งหัก คือด้านหน้าเรือหักไปเลยครับ นกตกใจมาก เพราะถ้าสมมติทำด้านหน้าเรือหัก หรือพระที่นั่งเรือหัก ต้องโดนประหารเท่านั้น นกก็เลยทำการจอดก่อน นกก็เลยขอโทษประหาร เพราะทำผิดกฎหลวง พระเจ้าเสือเสียใจมาก เพราะนกเป็นคนที่ซื่อสัตย์แต่ก็ต้องทำ พระเจ้าเสือก็เลยบอกให้ว่าให้ปั้นหุ่นขี้ผึ้งมาแทน นกก็เลยบอกว่าไม่ได้ไม่นั้นกฎจะไม่ศักดิ์พระเจ้าเสือจึงได้ทำ นกก็ได้โดนประหารหรือพันท้ายนรสิงห์ก็ตาย ความเสียสละของนกและความจงรักภักดีจึงกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันต่อมาครับ ตอนนี้ใครที่มาถึงตรงนี้นะครับ สงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมเนื้อเรื่องมันสั้นจังเลย เพราะว่าผมได้ทำการมาหาข้อมูลในวิกิพีเดียเนี่ย เนื้อเรื่องมันก็มีแค่นั้นครับ เหมือนผมจำได้ว่ามันจะมีแบบเนื้อเรื่องอีกนิดหน่อยนะ ผมจำได้มันจะมีแบบอะไรสักอย่างหนึ่งครับ แต่ก็ผมหามันก็มีแค่นี้ แล้วผมก็จำเนื้อเรื่องไม่ได้ด้วย ก็มีแค่นี้แหละครับทุกคน
I like femme boys and I cannot lie. You motherfuckers can't deny that when a girl walks in but she's actually a guy, a dingling in your face, you get sprung. And suddenly I'm attracted to men. <laughs> Man, shut the fuck up! My ass! <laughs> I like